ไม่ต้องกลัวว่า robot จะมาแย่งคุณทำงานนะคะ เพราะว่าในอนาคต สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเนี่ย robot จะมาแย่งงานส่วนหนึ่งของคุณอยู่แล้ว ดังนั้นคำถามที่คุณควรจะต้องมีก็คือ คุณจะทำตัวยังไงเมื่อคุณจะต้องทำงานร่วมกับ robot สวัสดีค่ะ นานาจากรายการนานาสาระเพื่อเพิ่มศักยภาพในตัวคุณนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีของการทำ upskill แล้วก็ reskill ทำยังไงให้เราเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองเพื่อที่จะ robot proof เวลาที่เราจะต้องทำงานร่วมกับ robot นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงการ reskill upskill นานาขออธิบายก่อนนะคะว่าการ reskill upskill เนี่ยไม่ใช่แค่การที่เราได้เรียนรู้เทคโนโลยีหรือว่า technical skill ใหม่ๆนะคะ เป็นการที่เราจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะว่าในระยะเวลาจากนี้เป็นต้นไปงานของเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเปลี่ยนไปตลอด เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนไปตลอด ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้แล้วก็ perform ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือการที่เรายอมรับแล้วก็มีทักษะของการเรียนรู้ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่า upskill reskill เราจะทำยังไงกัน
แรกที่เราควรจะต้องรู้ก็คือในเรื่องของทักษะปัจจุบันนะคะ เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยเรามีความรู้แล้วก็ทักษะอะไรบ้าง อาจจะ list มาเลยนะคะ จาก หนึ่งถึงสิบ ว่าเรามีทักษะที่เราทำในหน้าที่การงานเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอามาทำ SWOT analysis นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยทำ SWOT analysis มาแล้ว แต่ถ้ายังไม่เคยนานาจะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือในส่วนแรกเนี่ยก็คือ strength strength เนี่ยคือในส่วนของข้อดีหรือว่าทักษะที่เราค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปมีคุณค่าต่อไปในอนาคตนะคะ ส่วน weakness เนี่ยมาดูซิว่าทักษะที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่เก่งเรื่องอะไร แล้วเราต้องพัฒนาเรื่องอะไรนะคะ opportunities ก็คือโอกาสในอนาคต เราทำงานอยู่ในตำแหน่งนี้ในอนาคตมีเทรนด์อย่างไรบ้างที่จะทำให้หน้าที่เราโตต่อไป หรือว่าทำให้ธุรกิจเราโตต่อไปนะคะ ในส่วนของ threat มีงานอะไรบ้างที่ robot จะเข้ามาแทนเรา มีเทรนด์อะไรบ้างที่ robot จะเข้ามาแทนนะคะ เมื่อเราได้สำรวจตัวเองแล้วเนี่ยว่าทักษะปัจจุบันของเราเป็นยังไง เราทำ SWOT analysis ของงานปัจจุบันเราแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องดูต่อไปก็คือเราจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ในภาพนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่า current role หรือว่างานตำแหน่งปัจจุบันซึ่งอยู่ในกล่องสีฟ้าอ่อนอันนี้เนี่ยบางส่วนจะโดนตัดไปนะคะ ส่วนที่โดนตัดไปก็คือส่วนที่ซ้ำๆงานซ้ำๆเดิมๆ งานไม่ได้มีคุณค่าในการที่คนจะทำนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะถูก transfer ถูกโยกย้ายไปให้ทางซอฟต์แวร์ทำ ดังนั้นเมื่องานโดนตัดไปแล้วเนี่ยเวลาก็จะมีว่างมากขึ้นนะคะ เวลาว่างมากขึ้นเราจะไปทำอะไรต่อได้ในอนาคตเพื่อที่จะไปสร้าง new role หรือว่าโอกาสของเราในอนาคตได้ ก็คือส่วนแรกในการที่จะ deepening knowledge หรือว่าการศึกษาในส่วนลึกของงานนั้นๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ diversing หรือว่า reskill ไปเลย เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเลยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานณปัจจุบัน แต่จะเพิ่มคุณค่าให้กับคุณได้ในอนาคตนะคะ นานายกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นการที่เราเป็น supervisor ของโรงงานนะคะ ปัจจุบันเนี้ย ณ ปัจจุบันเราอาจจะดูคนในเวิร์กช็อปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ คน แต่ในอนาคตถ้าเรามี robot เข้ามาช่วยงานแล้วเนี่ย เราอาจจะต้อง transfer งานบางส่วนไปให้ robot ในอนาคตแล้วเราอาจจะดูคนแค่ สิบ คน งานแอดมินก็ไม่ต้องทำแล้ว transfer ไปให้ robot ดังนั้นเราก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นจากดูแล ห้าสิบ คนไปเป็น สิบ คน งานบางส่วนก็จะงอกเข้ามา อย่างเช่นการที่เราจะต้องเรียนรู้เครื่องจักรใหม่ หรือว่า workflow ใหม่ หรือว่าในแง่ของการจัดการ การจัดระเบียบโรงงานแบบใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นทักษะที่เรารู้อยู่แล้ว แต่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ในขณะเดียวกันการที่เราจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ก็คือเราต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม อย่างเช่นการทำ Analytics การคิดวิเคราะห์ แล้วก็การใช้แดชบอร์ดให้ถูกต้องนะคะ ในเมื่อเรารวมสองส่วนแล้วเนี่ยก็คือความรู้ที่เราเรียนรู้ลึกมากขึ้น แล้วก็ความรู้ที่เราเรียนรู้แบบหลากหลายมากขึ้นเนี่ย ก็จะเกิดเป็น new role ของเรา ซึ่งเป็น Supervisor เหมือนเดิมนะคะ เป็น Supervisor ของโรงงาน Workshop เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าหน้าที่ของเราเปลี่ยนไป หนึ่งตัวอย่างก็คือในลักษณะของการเป็น Business Partner นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ Finance หรือว่า ไอ ที Business Partner ก็จะลักษณะคล้ายๆกัน ปัจจุบันเราทำงานเป็น Business Partner แต่ในอนาคตงานบางส่วนที่เป็นงานซ้ำๆเดิมๆ Automated ได้ ก็จะถูกย้ายไปให้ซอฟต์แวร์หรือว่า robot ทำ ดังนั้นเราก็จะมีเวลามากขึ้นในการที่จะสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจถูกไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในแง่ของ เอช อาร์ แล้วกันนะคะ ก็คือการที่เราต้องเรียนรู้กฎหมายเพิ่มเติม เทรนด์ของ เอช อาร์ ในอนาคตจะเป็นยังไง การที่เราจะต้องเรียนรู้รู้จักพนักงานให้มากขึ้น การที่เราจะ acquire talent หรือว่ารับสมัครคนที่เป็นคนเก่งคนดีขององค์กรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ deepening ของ เอช อาร์ หรือว่าเรียนรู้ทักษะให้มันลึกลงไปนะคะ ในส่วนของการ reskill หรือว่า diverse knowledge เนี่ยก็คือการที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะ support ธุรกิจ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจโต อย่างเช่นการที่เราไปเรียนรู้การทำ sales marketing หรือว่าแม้แต่กระทั่ง finance เพื่อที่จะมาช่วยในการทำ business case นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้ว สอง อย่างนะคะ ทั้ง deepening แล้วก็ทั้ง diverse เนี่ยก็จะเกิดเป็น new role ซึ่งเป็น role ของ business partner อย่างแท้จริงค่ะ ถ้ามีคำถามในเรื่องของการทำ upskill reskill ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ยังไงนานาจะมาตอบคำถามให้ค่ะ
นานาหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนในการที่จะเอาไป Reskill แล้วก็ Upskill กันนะคะ ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้นานานะคะ แล้วยังไงคราวหน้านานาจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากอีกค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ